สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro ต o r a Tarot วิ่งโอเค สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปราศีสุดท้ายของ สิบสอง ราศีซึ่งต้องขอกราบ เอ่อ ขอขมาแล้วก็ขออภัยอย่างแรงอย่างสูงไว้นะตรงนี้เพราะจริงๆแล้วสองคลิปที่เป็นกรกฎกับพิจิก เซตนี้จะต้องเสร็จก่อนที่ข้ามเดือนนี้แต่ด้วยความที่มันเกิดอะไรมากมายในตอนนี้กับไข่เยอะมากๆ แล้วก็เดี๋ยวไข่จะมา พูดคุยในคลิปพิเศษ ที่ไข่จะลงให้ หลังจากสองคลิปนี้นะคะ มันเลยทำให้รู้สึกผิดมากที่เอ่อ เพราะว่าปกติ แต่ละช่วงจะต้องเสร็จภายในเดือนถึงแม้จะลงไม่แบบเลทแต่จะต้องภายในเดือนแต่ว่าเดือนกรกฎาคมเป็นอะไรที่มีหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นมากมายแล้วก็ยุ่งมากจริงๆ บางที รู้สึกเหมือนคล้ายๆกับว่าต้องชาร์จพลัง หรือต้องพักผ่อนเยอะมากๆนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าการพักผ่อนเหมือนขาดการพักผ่อนเพราะว่าใช้พลังงานเยอะด้วยแล้วก็ทำอะไรเยอะทีนี้เพื่อไม่เสียเวลาเราจะมาปิดท้ายสิบสองราศีใครจะทำตกค้างอ่าใครจะทำเก็บตกที่ตกค้างให้อันนี้เป็นคลิปของพิจิกนะคะราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พิจิกที่เป็นคลิปในช่วงกรกฎแต่จริงๆแล้วพลังงานตรงนี้มันอาจจะเป็นพลังงานที่แบบไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ช่วงกรกฎาก็ได้ นะคะมันมันอาจจะไม่ใช่ พลังงานที่เกิดขึ้นแค่ในกรกฎาบางท่านมันอาจจะเกิดขึ้นแบบมาแล้วหรือบางทีบางคนอาจจะแบบเป็นอะไรแบบที่เป็นอนาคตอะไรแบบนี้ทีนี้เดี๋ยวมาดูไพ่กัน นะคะ ไพ่ตรงนี้เป็นพลังงานที่มีไพ่เหล่านี้ คุณมีไพ่ Healing Family Issue Retreat แล้วก็มีไพ่ The One This could be the one เพราะฉะนั้นตรงนี้คือมันมี มันมี energy ที่ บางท่านพิจิกมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นลักษณะของ Family Issue เกิดขึ้นสำหรับบางกรณีบางคู่รักถ้าคุณเป็นลักษณะที่แบบเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆกับใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหรือบางคนแบบแต่งหรืออยู่กินกันหรืออะไรแบบนี้ที่แบบเป็น Family อาจจะมีพลังงานแบบนี้ ที่ เกิดขึ้นที่เป็นลักษณะของ Family Issue การมีประเด็นที่เป็นปัญหามันคล้ายๆกับทั่วไปอะ หลายๆคนก็อาจจะต้องมีพลังงาน Family Issue ที่เราจะต้อง handle ที่เราจะต้องเจอกันอยู่นะคะ มันมันมีอยู่แล้วแหละแต่ละครอบครัวเนาะแต่ตรงนี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่ concern หรือเกี่ยวข้องในเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นก็พยายามปรับความเข้าใจหรือว่าให้อภัยหรือเข้าใจหรือว่าเหมือนแบบ พยายามประนีประนอมหรือหันหน้าเข้าหากัน ใส่ใจหรือดูแลกันให้มาก เพราะว่าตรงนี้มันมีไพ่ retreat ด้วย บางคนคุณอาจจะมีพลังงานที่แบบว่าเหมือนแบบผ่านจุดแย่ๆมา แล้วก็ถึงจุดหนึ่งที่แบบมันคล้ายๆกับว่ามันสามารถที่จะกลับมาแบบเข้าใจหรือ re อ่ะมันคือการ retreat อีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะสำหรับบางท่าน แล้วก็ตรงนี้ไพ่ The One ขึ้นเนี่ย ไพ่ The One ขึ้นตรงนี้จะบอกเลยว่าการที่คุณกับคนเหล่านั้นที่แบบว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันอะหรือมันมีอะไรบางอย่างที่มันเหมือนแบบ connect กันหรือว่าเรื่องราวบางอย่างในความรักเนี่ยทำไมเราจะต้องเหมือนแบบเกี่ยวข้องกับคนนี้ทำไมคนนี้ต้องเกี่ยวข้องกับเราเพราะว่าเรากับเขาเป็นเป็น the one ซึ่งกันและกันและสิ่งสำคัญคือนะตอนนี้ค่ะจะบอกว่าพิจิกตรงนี้ถ้าคุณมีพลังงานของการที่แบบมันไม่ได้เกี่ยวในเรื่องของการที่คุณมีมีใครเลยเป็นพลังงานของการที่แบบเหมือนคนโสดหรือคนที่แบบรอใครตัวจริงจริงๆอะที่บางคนยังไม่เห็นใครหรือบางคนที่แบบยังไม่ได้มีใครเป็นคนเป็นตนอะไพ่ The One เป็นพลังงานที่คุณจะต้องรับพลังงานบวกใบนี้เพื่อเฮ้ยเราจะมีคนที่ใช่เรามีคนที่ใช่นะเรามี The One ของเรานะอะไรแบบนี้แล้วก็ตรงนี้ค่ะมันมีไพ่ที่เป็นพลังงาน Stay optimistic about your love life ไพ่ที่ขึ้นมาพวกที่เป็น healing ต่างๆไพ่ขึ้นมาขอให้พิจิกคิดบวกในเรื่องของความรักมากๆไม่ว่าคุณจะมีสถานการณ์อย่างไรโดยเฉพาะสถานการณ์ที่มันจะต้องใช้พลังบวกมากๆพยายามคิดบวกเยอะๆนะคะหาพลังงานบวกเยอะๆดึงพลังงานบวกเยอะๆแล้วก็ทำให้หลายๆอย่างมันไปในทางที่แบบทุกอย่างมันจะไปในทางที่ดีมันจะต้องดีขึ้นมันจะต้องดีขึ้นอะไรแบบนี้นะคะคิดบวกและเชื่อมั่นในสิ่งที่แบบเขาเรียกว่าเชื่อมั่นและคิดบวกในเรื่องของความรักเข้าไว้ไม่ว่าเราจะมีสถานการณ์อย่างไรก็ตามอยู่ในปัจจุบันหรือในอดีตนะคะมาดูพลังงานกันไพ่ตรงนี้จากที่เห็นจากที่เห็นในคลิปนี้มีไพ่ Major Arcana อยู่ใบเดียวเท่านั้นและเป็นใบที่เป็นของคุณเองด้วยพิจิกเพราะคุณได้ไพ่ Death นี่คือไพ่ราศีลัคนาพิจิกไพ่ Death หรือ Rebirth คือตัวแทนของพิจิกโดยตรงเพราะฉะนั้นคือนี่คือไพ่ของตัวคุณเลยและที่สำคัญไพ่ Death หรือ Rebirth มันหมายถึงอะไรบางอย่างที่พลังงานของพิจิกบางท่านในเรื่องของความรักถ้าใครลิงก์กับใบนี้มันคือการที่มันมีการที่เหมือนคล้ายๆกับอะไรบางอย่างที่มันเป็นการจบเรื่องราวบางอย่างแล้วมีการรอการแบบ re rebirth การฟื้นการปฏิวัติหรือการแบบเหมือนเขาเรียกว่าเกิดขึ้นมาใหม่ทำให้มันเหมือนแบบสตาร์ทขึ้นมาใหม่อะไรแบบนี้มันมีพลังงานแบบนี้รออยู่แล้วก็จริงๆแล้วคือไพ่ของคุณมีลักษณะของ retreat เพราะฉะนั้นมันมีอะไรแบบที่เหมือนแบบว่าเป็นลักษณะของการที่บางคนอาจจะมีเหมือนแบบ ความรักที่ จบหรือผ่านแล้วก็ต้องเกี่ยวข้องกับคนเหล่านี้ที่เป็นการเหมือนแบบ transformation อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นที่แบบ เริ่มใหม่ เอาใหม่ เหมือนจบแล้วก็เอาใหม่อะไรแบบนี้ มันมีพลังงานของการเริ่มต้น และสิ่งที่สำคัญบางคนตรงนี้นะคะ คุณมีการที่แบบเขาเรียกว่ามีพลังงานความรักที่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบ อาจจะเป็น big change หรือการที่แบบมี transformation ที่ดีในเรื่องของความรักรออยู่ด้วย ไพ่ใบนี้หมายถึงแบบนั้น ไม่ไม่ใช่แค่หมายถึงราศีพิจิกอย่างเดียว นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันมีพลังงานที่เป็นลักษณะที่ขอพูดพวกไพ่แบบนี้ก่อนละกัน มันมีไพ่สามดาบ ห้าไม้เท้าอะไรแบบเนี้ย ไพ่พวกนี้มันก็มันก็ไม่แปลกที่มันจะขึ้น เพราะว่ามันถึงมีไพ่พวกไพ่ healing และการที่ไพ่ stay optimistic เอ่อ stay optimistic ขึ้น มันต้องมีพิจิกบางท่านตรงนี้ใครต้องบอกว่าทุกคลิปไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ใช้ใช้วิจารณญาณแล้วก็ รับพลังงานบวกไปเยอะๆนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่สามดาบห้าไม้เท้า บางคนอาจจะมีในเรื่องของการที่คุณต้องระวังการปะทะ โดยเฉพาะคนที่แบบอยู่กินใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเป็นอะไร มันจะต้องมีแน่ๆ การที่แบบปะทะทะเลาะเถียง มีประเด็นอะไรแบบนี้มันมี ก็คือพยายามระวังอะไรแบบนี้ แล้วก็สามดาบมันอาจจะมีพิจิกตรงนี้ที่แบบคุณมี ประเด็นหรือมีปัญหาในเรื่องของความรักหรือความรักทำให้คุณรู้สึกเสียใจหรือแบบ อาจจะเป็นพลังงานของการที่ถ้าไม่ตัวคุณหรือตัว partner ของคุณก็อาจจะเป็นพลังงานคนรอบข้างหรือคนที่แบบ คือเอาง่ายๆว่าอะไรก็ตามแต่ที่เป็นเอฟเฟกต์ที่มันมีผลกระทบในเรื่องของความรัก ของตัวคุณ ที่เกิดขึ้นก็คือให้ระวังอะไรพวกแบบนี้นะคะ แต่บางคนอาจจะเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นอยู่หรือเกิดขึ้นมาแล้วก็ได้สำหรับบางท่าน แล้วก็ตรงเนี้ยมันมีไพ่ที่เป็นลักษณะเขาเรียกว่าหกดาบอะไรก็ตามแต่ตรงนี้คือพยายาม move ค่ะ move forward หรือ move on เขาเรียกว่า จะใช้คำว่าไงดี เหมือนกับบางบางสิ่ง ความรักอะไม่ว่าเราจะรักใครหรือรอใคร หรือว่าเกี่ยวข้องกับใครก็ตามแต่ แต่เราจะต้องรู้ไว้เสมอว่า ทุกปัญหาที่เกิดขึ้น มันจะต้องผลักดันให้เราอะ move ไปข้างหน้าเสมอ ไม่ว่าในการ move ไปข้างหน้านั้นจะเป็นการ move ด้วยตัวเราเองที่แบบ move ไปด้วยคนเดียว หรือเป็นการ move เพื่อว่าวันหนึ่งมีใครคนเหล่านี้กลับเข้ามา หรือเป็นการ move เพื่อไปสู่แบบ new adventure หรือว่า new beginning เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ มันมีพลังงานของการที่ใครบางคนตรงนี้พิจิก เรื่องราวในความรักบางอย่างของคุณอาจจะเป็นสถานการณ์ที่แบบมีช่วงของการที่เหมือนแบบ ฉันมองไปข้างหน้า ฉัน ผ่านอะไรบางอย่างมา ฉันมองไปสู่อนาคตที่ดีอะไรแบบนี้ มันมีพลังงานของบางท่านที่เกี่ยวข้องแบบนี้ แฝงอยู่เช่นเดียวกัน แล้วก็ตรงนี้สำหรับบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นตัวแทนธาตุไฟธาตุ ลมแล้วก็ธาตุน้ำได้ เพราะว่า มันมีไพ่ที่เป็น นี่นะคะ เรียงให้ เด็กถือดาบ เด็กถือดาบ ตรงกลางคืออัศวินถือไม้เท้า แล้วก็ใบสุดท้ายคือคิงถือถ้วย ก็คือเด็กถือดาบคืออาจจะเป็นลักษณะที่แบบว่ามีความแตกต่างด้วยด้วยวัยที่เป็นคนธาตุลมก็ได้ หรืออาจจะเป็นอัศวินถือไม้เท้าเป็นคนธาตุไฟก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนอายุที่แบบ เป็นเป็นคนที่แบบมีความเป็นผู้ใหญ่หรือคนที่แบบวัยมากกว่าที่เป็นธาตุน้ำก็ได้สำหรับบางท่านตรงนี้คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนเหล่านี้ก็ได้ อีกนัยหนึ่งก็คือบางท่านตรงเนี้ยไพ่เด็กถือดาบบางทีอาจจะเป็นพลังงานที่คล้ายๆกับว่าตรงนี้มีการส่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอาจจะมีใครบางคนส่องคุณหรือคุณส่องใครอะไรแบบนี้ก็ได้แล้วก็บางท่านก็อาจจะมีพลังงานที่แบบเกี่ยวข้องกับคนที่แบบว่ามีความรักที่อาจจะแบบเหมือนแบบ เป็นคนที่เหมือนมีความรักที่มีประเด็นมาอาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้นะคะตรงนี้ไพ่มันแฝงแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีไพ่พลังงานที่เป็นลักษณะที่เป็นเจ็ดไม้เท้าขึ้นด้วยเจ็ดไม้เท้าความรักที่ต้องมีการที่แบบใช้ความพยายามหรือว่ามีความแบบเขาเรียกว่าอดทนเพื่อให้ความรักมันผ่านไปในทางที่ดีหรือไปในสู่จุดที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามมันจะต้องมีการพยายามในความรักเกิดขึ้นอยู่ตรงนี้แหละมันจะต้องมีพลังงานของพิจิกบางท่านตรงนี้ที่แบบพยายามอะไรอยู่ในเรื่องของความรักหรือความรักบางทีทำให้รู้สึกว่าบางทีอาจจะต้องเหนื่อยหรือว่าเจออะไรบางอย่างที่แบบเหมือนเป็น challenge เหมือนกันแล้วก็ตรงนี้นะคะสำหรับบางท่านตรงนี้อาจจะเกี่ยวในเรื่องของการที่แบบว่าไพ่ที่ลักษณะที่แบบมันมีไพ่แบบนี้แฝงมีไพ่พลังงานที่เป็นเอ่อหนึ่งไม้เท้าแล้วก็เป็นไพ่สี่เหรียญสี่เหรียญก็เหมือนคล้ายๆกับเป็นไพ่ที่แบบว่าบางครั้งคือมันเป็นลักษณะของ Family ด้วยหรือว่าอะไรแบบที่มันเหมือนคล้ายๆกับว่าการที่บางคนตรงนี้ถ้าเป็นคู่กันเนี่ยถ้าเป็น Family กันแล้วอาจจะมีการที่เหมือนแบบว่าทำอะไรที่เหมือนแบบว่าจะต้องเหมือนแบบเอ่อใช้ความหนักแน่นและสร้างไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ไพ่หนึ่งไม้เท้าเป็นพลังงานที่แบบตรงนี้คุณจะต้องหาเขาเรียกว่าหา passion ให้เจอและสิ่งที่สำคัญตรงนี้หนึ่งไม้เท้าบางคนอาจจะมีอะไรบางที่เป็นลักษณะของ passion หรืออะไรบางที่เกิดขึ้นในเรื่องของความรักบางคนถ้ามีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ใช่คุณอาจจะมีอะไรบางที่แบบไพ่หนึ่งไม้เท้ากับหนึ่งเหรียญถึงได้ขึ้นเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เริ่มต้นเลขหนึ่งเป็นไพ่การเริ่มต้นบางคนอาจจะได้เจออะไรที่แบบมีทั้งความที่เป็นความดึงดูดความรักความเสน่หาแล้วก็มีความรู้สึกที่แบบอืมเป็นการเริ่มต้นที่แบบมันไปในทางที่ดีได้นะเพราะว่าหนึ่งไม้เท้าหนึ่งเหรียญ เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่เหมือนคล้ายๆกับเป็นไพ่ข่าวดี เป็นไพ่ดีๆ เป็นไพ่การเริ่มต้นที่ดี แล้วก็ตรงนี้ต่อมามันมีไพ่พลังงานที่ มีไพ่ตัวแทนไม้เท้า หมดเลย บางท่านตรงนี้พิจิกคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับธาตุไฟได้ที่เป็นเมษสิงห์ธนู เพราะมันมีตัวแทนคิงถือไม้เท้าด้วย เมื่อกี้มีอัศวินถือไม้เท้ามาแล้วด้วย และสิ่งที่สำคัญมีไพ่สามไม้เท้าหกไม้เท้า ไพ่ไม้เท้าเต็มเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีการที่บางคนคุณอาจจะรอคอยอะไรบางอย่าง หรือการแบบคนที่มองอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักที่มองไปลักษณะที่แบบเป็นวิชั่น หรือแบบ การที่เห็นอะไรบางอย่างในอนาคตไกลๆกับใครบางคน แล้วก็ตรงนี้หกไม้เท้ามันมีพลังงานที่แบบเป็นเรื่องดีๆ หรือเป็นชัยชนะอะไรบางอย่างที่รออยู่สำหรับบางท่านตรงนี้ นะคะ แต่สำหรับกรณีของไพ่ตรงนี้ที่ขึ้นในกองไพ่ตรงนี้แปดถ้วย ใครบางคนตรงนี้ถ้าคุณเหมือนแบบมีพลังงานของการที่คุณเจอการ walk away ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาที่แบบ walk away ก็คือเอาง่ายๆว่า ขอให้คิดบวกไว้ เพราะมันมีไพ่พวกที่เป็นสามดาบขึ้น มันอาจจะต้องมีใครบางคนที่เจอเรื่องอะไรที่แบบว่ามีใครหันหลังให้เราหรือเราหันหลังให้ใครอะไรแบบนี้บางท่าน หรือมีความรักที่มันแบบอืม มีเรื่องบางเรื่องที่จะต้องจำเป็นต้องเกิดอะไรบางอย่างก็พยายามคิดบวกมากๆ แล้วก็รอคอยการเปลี่ยนแปลงที่ดี เป็นไพ่ของการ rebirth การ มีพลังงานที่ดีที่เป็นการเปลี่ยนแปลง transformation ในเรื่องของความรัก แล้วก็ไพ่ตรงนี้ในไพ่ของนางฟ้าขึ้นมาเป็นไพ่ trust ด้วย เพราะฉะนั้นนอกจากจะ stay optimistic คิดบวก healing คุณจะต้องเชื่อมั่น เชื่อมั่นในความรักเข้าไว้ หรือเชื่อมั่นในพลังบางอย่าง ที่มันจะดึงพลังงานบวกๆเข้ามาให้กับคุณได้มากขึ้น get more information ก็สำหรับความรักนะคะ บางครั้งก็คือคุณจะต้องเหมือนแบบว่า รู้ให้ลึก รู้ให้แบบ การให้รู้ให้ลึกในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าแบบว่าจะต้องไปสืบเสาะหรือว่าแบบไปแบบเหมือนคล้ายๆ stalker หรือว่าแบบ เหมือนคนที่แบบว่าตามเจาะใครขนาดนั้นไม่ใช่นะ แต่ get more information อะมันเป็นความหมายที่แบบ เราจะต้องเหมือนแบบรู้อะไรให้มากขึ้นในเรื่องของแบบเขาเรียกว่ารู้ถึงปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นในความรัก รู้ถึงการที่เวลาเราแบบจะต้องทำยังไงหรือวิธีที่จะทำให้ความรักมันแบบ เป็นไปในทางที่ดีหรือว่ามีความสุข หรือรวมถึงการศึกษาหรือการรู้จักใครก็ต้องเหมือนคล้ายๆกับเออ ทำทำความเข้าใจหรือว่ารู้จักหรือว่าเหมือนคล้ายๆกับ get more information ของฝั่งตรงข้ามของบุคคลเหล่านั้นน่ะให้มันแบบ เออเหมือนคล้ายๆกับเคลียร์ ชัดเจนว่าแบบ เราจะ สามารถเกี่ยวข้องกับคนเหล่านี้ได้อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้คือเป็นคำแนะนำที่สำหรับบุคคลที่เจอไพ่ที่เป็นพลังงานที่แบบ พลังงาน negative หรือเจอพลังงานลบๆ แย่ๆมา แล้วไพ่ตรงนี้มีพลังงานของไพ่ Lover ขึ้นมาเป็น playfulness ไพ่ขึ้นมาให้แบบร่าเริงสดใส ร่าเริงสดใสมีพลังงานบวก เข้าไว้ หัวเราะ มีพลังงานของความสนุกสนานเข้าไว้ เพราะว่า laughter is the best therapy have some fun together and remember love is the greatest healer คุณมีไพ่ healer healing ไพ่ของการที่แบบ วิธีหนึ่งนอกจากที่เราจะมีความคิดบวกได้ บางครั้งการคิดบวกเนี่ย มันเริ่มมาจากที่แบบเราแบบหาอะไรทำที่แบบว่าทำให้เราหัวเราะ ทำให้เราขำ ทำให้เราฮา ทำให้เราแบบมีพลังงานของความสนุกสนานที่แบบอย่าจมดิ่ง ให้พลังงานตรงนี้ถึงมีข้อความนี้ขึ้นมาแฝงให้สำหรับบางท่านตรงนี้นะคะ ขึ้นมาเป็น You may not always understand why certain things happen. However, there is always a higher purpose to the events in your life. Through turmoil, a blessing will soon be revealed. คือเหมือนคล้ายๆกับเราอ่ะไม่เราไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าทำไมมันถึงมีเรื่องราวที่เกิดขึ้น หรือประเด็นปัญหา หรืออะไรก็ตามแต่ในเรื่องของความรัก มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับจิ๊กซอว์หนึ่งที่เราจะต้องผ่านไปที่เราจะต้องเรียนรู้ที่เราจะต้องเจอ แต่ขอให้รู้ไว้เลยว่ามันไม่มีทางที่จะเป็นแบบนี้ไปได้ตลอด ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นมันมีวัตถุประสงค์ที่ทำให้เราต้องเจอต้องเป็น แล้วมันจะมีอะไรที่ดีที่รออยู่นะ มันแค่ยังไม่เข้ามาถึงแค่นั้นเองสำหรับบางท่านนะคะ แต่ถ้าใครที่มีอยู่แล้วหรือดีอยู่แล้ว คุณจะมีพลังงานที่ดีและมีความสุขที่เป็นชัยชนะ หรือเป็นพลังงานบวกๆที่รออยู่และเป็นการเหมือนคล้ายๆกับพลังงานของการเปลี่ยนแปลงที่ไปในทางที่ดี ยังไงรับพลังงานบวกไปเยอะๆ ขอให้รู้ไว้ว่ารับพลังงานบวกไว้ คุณมีคนที่เป็นคนที่ใช่ คุณมีคนที่เป็น The One ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ การที่เราจะเจอ The One มันต้องเริ่มจากการคิดบวกเชื่อมั่นและศรัทธามาก่อนด้วย เราเราจะต้องเชื่อไม่ว่าเราจะเจอเรื่องความรักแย่ๆมายังไงก็ตาม หรือเจอยังไงที่แบบเหมือนคล้ายๆกับคนที่แบบบางทีบางคนอาจจะรู้สึกถึงการที่แบบว่าถามวนในเรื่องของความรักหรือว่าเหมือนรู้สึก fail หรือ down หรือ hurt แต่ต้องต้องรู้ไว้ว่า มันเป็นอะไรที่แบบเอองั้นก็แค่เดี๋ยวต้องผ่านไปแหละ เพื่อให้เจอพลังงานที่ดีหรือมีความสุขที่รออยู่นะคะสำหรับยังไงฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ ให้ยังรู้ว่ายังอยู่ด้วยกันกับตรงนี้ เพราะว่าไข่ไม่ได้หายไปไหนหรอก แต่มันเป็นจังหวะชีวิตที่มี big change ของไข่และหลังจากนี้ไม่ใช่แค่เดือนนี้ มันมี big change ที่จะเกิดขึ้น เดี๋ยวไข่หวังว่าเมื่อทุกอย่าง complete ทุกคนจะได้รับรู้พร้อมกันนะคะ แต่มันมีบางอย่างที่ไข่สามารถ แชร์หรือเล่าสู่กันฟังได้หลังจากนี้ แต่จะมีบางเรื่องที่มันยังอยู่ในช่วงของการที่ process หรือ pending อยู่เพราะฉะนั้น จะมาคอยอัปเดตให้เรื่อยๆ เพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าใครหายไปไหนนะคะ คือไม่ได้หายไปไหน ต้องขอโทษจริงๆที่สองคลิปราศีสุดท้ายนี้ ตกค้างที่แบบข้ามเดือน ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันข้ามเดือนนะคะ ยังไงขออภัยด้วย ขอให้ทุกคนรักและอยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะ ใครไม่ได้หายไปไหนนะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขพักผ่อนเยอะๆนะคะ เพราะว่า ใครต้องการพักผ่อนเหมือนกันบางที เพราะว่ามันพักผ่อน น้อยแล้วก็รู้สึกเหนื่อยบางครั้งนะคะ แล้วก็มีอะไรทำเยอะมาก ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ แล้วก็มาพูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ทุกคนจะได้เห็นไข่บ่อยมากขึ้นเพราะอะไร เดี๋ยวไปคุยกันในคลิปที่ไข่จะลงให้หลังจากสองคลิปนี้ ยังไงฝากทุกคนติดตามด้วย บ๊ายบายนะคะ รักนะคะ สวัสดีค่ะ